คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ 2 2 Fun นะครับสาวถ้ำขย่ำเกลือมา งบ 34K เพราะฉะนั้นจะใส่กันเลยที่ไม้ละ 5,000 แล้วกัน ไป สวย หน่วงว่ะ คิวไหม5,000 นะ น้ำเงินเต็มจอไป 7,200 ครับผมไอ้เขียวมาต่ออีกอย่างแจมตัว K มาดิ K กับ J 10 J 3 มา โอ้น้ำเงินเต็มจอจริงๆนะเมื่อกี้ เสียดายมันคูณตอนยังคูณยังน้อยอยู่อ่ะ งั้นน่าจะมีประมาณ 480,000 เนี่ยครับ <laughs> เยอะเกินเขียวหนึ่งมา ไม่ได้ น้ำเงินทำไงได้วะ อด ต่อเลย อย่าให้เสีย สองรอบสุดท้ายถึงหมื่นปะ ถึงอยู่แล้ว Q3 นี่ครับรออะไร13ไอ้สอง ไอ้สอง บวกมา 6,700 อะ จัดต่อสักไม้แล้วกัน สาธุ99ไปครับ K2 เขียว1สวย K ไปลง1 <coughs> Q1 มา7รอบคูณ8น้ำเงินเกือบซ้ำแผลเดิม ดอกนี้ว่าไงน้ำเงิน3รอไลน์ J ด้วย มี Y แล้ว เราจะทำยังไงกับ Y ดี Q3 ครับเอ้ยม่วง สนั่นวันทุ่งเขียว1รออะไร โอ้โหเขียว เอาเรื่อง เอ้ยไอเขียวให้ทองลง1ได้ปะสักครั้งดิ ยากมาก สองรอบสุดท้าย ฟรีในฟรีไป ว้าวจนหมดว่าแล้วบวกมาอีก 11,000 เลิกดิครับรออะไร แยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน2ไม้ติด บ๊ายบายครับ